อย้อยเออเป็นเครื่องอันแม่เองบอกเลยว่าเป็นเครื่องของอัน,ล,นลูกล้านแด้ยอย่างงลูกล้านเพรื่องเดียวเด็กคนใส่นี้อืมเป็อนอันหนึ่งเป็นเครื่อ,องหนึ่ง้างหน้าอย่างงี้อย่างน่าคนห่นอ,อดีคือกันแต่ว่ามีเยี้ยกระห่อไว้ก็ได้มีลูกล้านมีผู้นั้นผู้นี้มีขเขาจะปะไว้บริไซกระห่อมาแล้วก็มาไ้เดี๋ยวบริสิเอาเครื่องไปบริจาค เก็บสะสมไปอ่ารถซ่อมรอพี่น้องซ่อมรอหดเกียบสิบเอวเครื่องเนาะอ่าจากทันกับครับสบายดีพบแม่พี่น้องกองไฟวัตถุวัตถุคนรอที่ติดตามบ้านบนยูทูบชาแนลเนาะ อ่าก็คือวันนี้บุญโยจะอ่านำพาทุกท่านไปเอาเครื่องเนาะเป็นเครื่องที่อ่ามีผู้ใหญ่จะบุญเพื่อแหละเพื่อนมีเครื่องที่เป็นเครื่องนุง่งอ่าเก่าแล้วเพื่อนยักเอาไปให้บุญโยเอาไปบริจาคให้แซนบุญโยก็สิได้เอารถซ้ำรถนี้ไปใส่เอาแล้วก็มาป,าไปะไว้เฮือนเนาะซึ่งบรรยากาศที่เป็นเลยก็ฟังพี่ฟังน้องติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออ่าไปเอาเครื่องนำเพื่อนแล้วก็อมาไปเฮือนเนาะเราไปบริจาคเอาบุญนำกันเด้ออ่าจะได้ติดตามนำกันเลย สวัสดีพร้อมเราบอกพี่น้องพร้อมเดินทางไปกับบุญโยบอกอ๋พี่น้องผู้ใดมีความคิดเห็นเป็นเลยก็ว่ากันนะอากาศอยู่มือนี้เนาะอากาศที่เชียงบุรีมือนนี้ค่อนข้างค่อนข้างดีอะลอาจจะว่าซึ่งอันน่ะวันที่บุญโยจะไปเอาเครื่องเนาะจะไปเอาเครื่องก่อ ไก่เติบอยู่เลยพี่น้องเอออยูที่ในเมืองเนาะอันนี้จะเป็นยูเคสซานเมืองจากน้อยเขาไปนี้เขาจะไปเคสในเมืองมีแม่อ้อยบอกซื้อเพิ่นซื้อแม่อ้อยติดต่อห้าพี่ยูโดนแล้วแต่ว่าพี่ยูบุกค่อยได้ไปบุกค่อยได้ไปเอาหขนาดพี่น้องฉั้นมานี้เรื่อยๆอันนี้ก็เป็นการเหตุไส้บุญนะเพี่น้องะเสร็จแล้วกที่พี่น้องเป็นกำลังใจให้พี่ยูเด้อ ระยะทางแต่นี้5บาลเพิ่นก็ประมาณ3กิโลเมตร4กิโลเมตรอา่าโวยะกันจะขี่อข้าไปเบล้าก็ติดตามมือหนึ่น้อง ในไล่ยอยู่ได้พี่น้องเยอเอาเขาก็จะได้มุ่งนะเขาไปในตัวเมือ,องหมดแหละเดี๋ยวเป็นถ้าไปสีหอดเี่กนเพื่นอเนเรา,ปา,าเป็นโอกาสสีไทยครับพี่น้องเพิ่งนเติมเนะะมาะเดินทางมาอะไรเนี่ยเดินจะมาหอนอส,สนามบิน <laughs> โอ้โหสึกว่าการมันนี่ดีเนียพี่น้อง ูสาบเรื่องเครื่องฮันบกบุญโยกับโแน,น่ใจว่าเพื่อนเก็บชาส้มในไา่ปัานไดแต่ว่าน่าจะ,ะเเต็รมรถซ้ำรอดอกน้องๆถ้าไร่คนนี้กะเอามาลำบากแล้ว และแล้วเขาก,ก็าเดินทางมาฮอดนะพี่น้องเาะมาฮอดฮอมซี่กับบมแน่ใจว่าอ่าบ้านเพื่อนยู่นิดอกเดียวเปัโยซีติดต่อห้าเพื่อนก่อนเด้อพี่น้องเด้ออ่ะสบายดีพี่น้องอันนี้อาจจะเป็นวิวด,วด,วดีโอทับอินโนที่บป็นยผ่าพี่น้องมาเอาเครื่องอ่าเป็นเครื่องอ่าฟาร์กไปบริจาคเ,เลยเดี๋ยวยซีขอพยาาติดต่อห้าแม่เพื่อนก่อนอ่ะโทรห้าเลยเด้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมวนมวลยังรถคันนี้ว่ารถบุญบังไฟนะ่ะฮ่าาจิจื้อโอ้ยชิบปยเอาเครื่องฟักนำเพิน่นเซ็ทถบกไดสำ เพิ่นเคยเอาเบ,บอร์ให้อยู่บ่เนาะเพิ่นบอกว่าให้เพิอยู่มาห้าอยู่ตอนนั้นนี่รนบริษัททางเขาฮอมนีม่บ,บ่ได้ไามาเบิ่งแล้วคือว่าบ่ได้เบิ่งลองเบิ่งเบอร์เพิ่นก่อนให้แจว่าเพิ่นเคยเอาเบอร์ให้เพิอยู่บอกเดี๋ยวเขาไปท่ามคนเท่านี้ตีเนาะโทรบ่าใดพี่เนาะเดี๋ยวเพิ่นอยู่เขาไปท่ามก่อนเลย Nó hiểu lắm điều lắm nó có cái này khó lắm สบายดีข้อยาถา้มเดเือนแม่อ้อยสิอยู่แถวนี้ป่แม่อ้อยเป็นสันชื่ออ้อยมีมีเนี่ยเืีว่าเอาหูพระเบิ้งกับจิหูอยู่เนาะเบิ้งเด้อข่อยมันบล็อ,อ,อกเอาเครื่องไปเลยโอ้ฟักนั่ง นั่งควยเนาะเบิ่เ้อเพิ่นห่เพิ่นบัดนี้สิเบิ่งได้ซําใด๋คบก็ดีเอก็หบ่ใหญ่มางโทษลโทบ่ได้มือวานนี้เพิ่นบอกว่ามาเอาเด้อแม่อยู่เฮือนนี้อว่าซั่นแล้วว่าอยู่แถวนาธนาคารพสวรรค์นี่ เออลังอา,ลง,นนาลงนี้นี่อ้อยก่อนเออแต่ว่าเฮ็ดอ้อยเออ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 โดยโเดยอเอาขอบใจเป็นอยู่นี้วะเนาะอยู่เนาะไข้ตู้อยู่โอ้เกี่ยมไว้นี้เล้วได้หรือวป่าสบายดีสบายดีโอ ก่อนที่มาฮอดเนาะเมื่อกี้โทรห้าแล้ยพอด้เอออืมท๊อดีแล้วมาฮอดเลยว่ะดีใจแล้วป่ะเนี่ยอันนี้หนึ่งเครื่องนะหนึ่งเออโดยโดยโดยดีแล้วเสนาเดี๋ยวพอดีเอารถซ้ำรอมาใช้เอาเออนี่ไปนอนไปอยู่ฮอดแล้วมาฮอดเหมือนเพื่อนล้ว mình như video cơ à. Đó, đều như cơ lốt mà sai con <cười> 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 Hết tà lót rồi nó น้องแพงนี้เลยก็ได้ดอกเออหอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อหอดเฮยียดพี่น้องเด้กอ่าแม่แม่แม่อ้อยหนึ่งแม่อ้อยหนึ่งเออเมื่อกี้มาทักว่าจะแบบอันนั้นเอาหูก็จะเบิ้งจีงหูซีลิ่นอ,นอ้อยถีบบ๋อ้อ,อยเอยอ เป็นเครื่องอันแม่เองบอกเลยว่าเป็นเครื่องของอันล,ลูกลา้านเดียังลูกล้านเพื่อนเดียวเดี่ยหอกันใจนี้เ <ừ. S 2> ป็นอันนึ่งเปเครื่องนึ่ัในใจอย่งหมูหยั่งเน่าคนหอเออวัดเขาวัดอันหยั่งเน่าเราหอกอปหยั่งเน่ากันอยู่คุยเอาว่บอืมดีคือกันแต่ว่ามีอย่างกะหอไกไว้ก็ได้มีลูกลา้นานมีผู้นั้นผู้นี้มีขเขาจะปะไว้บัวใจใส่กะหอกมาเราก็มาไว้ เดี ờ, ๋ยวปุญญโสีเอาเครื่องไปบริจาตเขียบสะสมไปโดยเทคบุนนำการเอ่อเหาะไวเราหมือนนะถ้ามีโอกาสก็คือชนนีเนี่ยแม่อ้อยเพื่อก็ะติโตห้แต่โดนบุญญโบมาเอาจากเทือเออเอาจากเทือเพราะว่ามันไปหันมานี้เราบุคอยไดนานมอนี้โอกาสดีก็เลยมาแลเอาไปเอาไปเมืองบ้านคุณซีต่อ โดยๆแม่แม่เก็บเก็บไว้เด้อปนั้นเราก็เอาไปปนั่นบนนั่งคันว่านันเราก็เขาค่อยมาเอาเอาไปแล้วมันก้อนที่เอาไปบริจาคได้ก็แบบอ่ะใช่ปับมีจังหวะก่อนคขนเดาี่ใช้ซ้ำรอไปมันก็ได้นอยเดียวนึงเนาะกำลังวักนั้นบางเท้อบางเท้อมีรถมีย่างเราค่อยเอาไปหอมกันสิมาถ่ายหุบนำกันเด้อมาไปโยถ่ายหุบมาเอาไปโยถ่ายหุบให้เด้อเอาเครื่องไปบริจาค ให้เห็นรถซ้ำรอเดียนาออืมเอาหนึ่งสองเดี๋ยวเวเอาท่ายำกันบ้านีเอาหนึ่งสองอา่าได้แล้วอ่้วม่เนว่าผู้เดียวผู้สนผู้มานำเอาลัดหน่อยก็ยักขี่รถหนีรถซ้ำรอทายหัวเบเอาหนึ่งสองยิดดน,ยน,นี่นี่ เอองามแล้วเดี๋ยวชุ่มให้แมอออ่อ้อยเด้ออืมอ๋ออันนี้เลยกับไดเนาะไอ่อ๋อห <ไป S 2> ้องนี้คือโค้งเลยห้องนี้เลยอืมกับคือนองไอ้นี่คือโค้งกองคั่วไปถุลเล็งเออแท่ไดเนาะอืมอืมอืมเอาขอบใจขอบใจเด้อเอาไว้มื่อน้ากับกับเัามีอีกบอยู่ะึล็อกมีเยอะเติมหยั่เน้าหยา่งน้าดูว่ามีพี่มีน้องมีอาณามู่มีคู่กับบอกเขาเจ้าออ๋อ เกียงงามน้าเไปดีดีเขาอิ่เอมบุคือใดเขาก็บุษย์เยาวัยก็แม่แหละอย่างน้าเอาไปแล้วเขพดุงเขาดุงเออเอาไปแล้วก็ใส่ถ้ามันได้ใส่พร้อมเนาะการเอาไปยำนี้สมุยจักได้บ่แม่นยำมันพิกานเมียนสิว่านเลยเนาะอ่าได้อร่อดีได้หนุ่งเอาไปเลยนะเออโดยโดยโดยเอาเอาไปายเด้อไปนี่เด้อไปายเด้อ Bye bye. บายขอบ,ขอบใจเด้อ <c oughs> ล้านเนาะ <c oughs> อันนี้ก็ล้านบ่เอยเพิน่ <c oughs> นบ่ต้องคนอยู่วนน้องก่นบ่ก็ถึป่าส่งผ้าเก้าอือุดนผ้าเข้าอันนบนหน้าผยูเต็มเลย โดยโดยเอ้าขอบใจจิ้งสาเล่เอ้าสำเนียงวิญญาณวิธีว่ามาห้าเพื่อนก่อนชื่อว่าได้เครื่องได้กล้องหรือได้ซ่งเป่าเนาะจะเป็นเครื่องลูกเครื่องล้านไดเครื่องแม่เพื่อนไดวไปสั่นเอาใส่น้ำเป่านี้ก็เพื่อนกับฟังกับบุญโยไปบริจาคให้เนาะไปสั่นกับบุญโยกับิีดีเอาไปเวียนเมียนไปเฮือนก้อนเนาะถ้ามีโอกาสก็ค่อยเอาเอาไปต่ออือกัคลิปนี้เนอกจากบุญโยกับเขาบอกขอบใจทุ เอาไว้มือนะ่อน้าคอยติดตามเบึงคลิปต่อไปนะเพียงเนาะขอบใจบายบายนะครับเพื่อนใจให้ผมอยู่เด,ด้อย่าลืมกดไ like, ลนะค์กดแชร์นะกดติดตามไว้